มันถึงจูนไม่ได้ ต้องยกกล่องไปจูน สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวรถ ซี บี อาร์ สีแดงเนาะ ไม่เลย หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ เนาะ ป้ายทะเบียน สามแปดสี่ เชียงรายเนาะ น้องเขาขับรถมาเลย เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการขโมยกันเนาะ การขโมยผม ตามที่เขาขโมยรถกันนะครับ เขาใช้ใช้กุญแจผีเสียบที่รูกุญแจเนาะ แล้วก็บิดไปเลยเนาะ แต่การขโมยผม เราจะมาแก้ตรงนี้นะครับ โดยการกดล็อกสองครั้งนะครับ เดี๋ยวผมกดล็อกดู ตึกตึกสองครั้งปุ๊บ ใครมาโดนรถนะครับ รถจะไม่ร้องนะครับ แค่ไฟเลี้ยวออกนะครับ รถจะไม่ร้อง ไฟเลี้ยวจะออกเฉยสักแป๊บหนึ่งก็จะหายไปเนาะ สมมุติเขาจะเอาไปอยู่ เขาจะใช้กุญแจผีนะครับ เสียบที่รูกุญแจเนาะ ผมจะเสียบให้ดู จุ๊บเอา นี่เสียบแล้วนะครับ สมมุตินี่เป็นกุญแจผีเนาะ คลิปประมาณสิบแล้วมันไงเงียบไปไงอืมสมมติกุญแจผี สมมติโจรจะเอาไปอยู่เนาะ เขาแจ้งกุญแจผีเสียบ เออ อันนี้โดนรถไม่ดังนะครับ แค่ไฟเลี้ยวออกเนาะ แต่เขาแจ้งกุญแจผีเสียบแล้วก็บิดนะครับ บิดแล้วเราสตาร์ทให้ดูเนาะ สตาร์ทไม่ได้นะครับ ถึงบิดกลับ ก็ไม่ร้องไม่หยุดนะครับ จะหยุดต่อเมื่อ ปลดรีโมทเท่านั้นเนาะ มันจะหยุดต่อเมื่อมาปลดที่รีโมทเท่านั้นเนาะ ถ้ามีคนมาขโมยเนาะ ก็การขโมยผมข้อดีก็คือกันน้ำนะครับ การ ขี่รถตากฝนได้เลย จุ่มน้ำให้ดูเนาะ คือขี่รถตากฝนได้เลย ไม่ต้องกลัวช็อตเนาะ การขโมยรุ่นนี้จะช็อตแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทด้วยรีโมทให้ดูเนาะ อืมกดสตาร์ทได้เลย ถ้าจะดับเครื่องก็ดับด้วย โอเคครับ วันนี้ติด ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ ไปอีกคันเนาะของชี ขอบคุณครับ